ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ ไบร์ทวิน กับโมเมนต์ดีๆ ขยี้ต่อมฟินโปรโมท Side by side BrightWin Concert โมเมนต์เลี่ยมทองที่แอดมินจะนำเสนอในวันนี้คือสองหนุ่มคู่ฮอต ไบร์ทวิน กับสัมผัสที่หัวใจ โดยคลิปแห่งความน่ารักน่าหยิกนี้ มีที่มาจาก พี่อีท @eedzilar ที่ได้โพสต์โปรโมททัวร์คอนเสิร์ต Side by side BrightWin ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 30 กันยายน 2566 นี้ที่ไทเป และวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ที่กัมพูชาก็เป็นคลิปที่พี่ไบร์ทกับน้องวินกำลังถ่ายแบบโชว์ความเท่เปย์ความหล่อกันอยู่ซึ่งขณะโพสท่าไปเรื่อยๆให้ช่างภาพจับนั้นพี่ไบร์ทก็มีการวางมืออันแข็งแกร่งลงบนหน้าอกของน้องวินซึ่งต้องบอกว่าแก มีคนแอบยิ้มด้วยแหละคือหนุ่มวินมีเปรยยิ้มออกมาแถมกว้างเลยทีเดียวในขณะที่มือของพี่ชายสัมผัสตรงนี้ที่หัวใจน้องคาดว่าคงจะมีอาการเขินอยู่เล็กๆสำหรับการขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะของไบร์ทนั้นทำให้ย้อนนึกถึงซีรีส์เพราะเราคู่กันกับซีนที่สารวัตรมักจะหลงไหลในการจับหน้าอกไฮแฟนหนุ่มสุดน่ารักเรียกว่าถ้าได้ย้อนดูซีนนี้เมื่อไหร่มีอันต้องกรี๊ดตลอดจริงๆงานนี้ทำเอาแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไบรท์วินกระโดดติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งไปเลยทีเดียว